สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของรายการคืนหัวโกรนกับดิฉันจันเจ้าวันดีค่ะ
ผมมิวพิริยะครับ ในค่ำคืนนี้เรามีเรื่องเล่าสุดหลอนจากประสบการณ์ตรงในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
โดยก่อนอื่นนะคะ เราจะพาทุกท่านเนี่ยไปรับชมกับตัวอย่างหนังสั้นสุดหลอนของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ทุกมหาวิทยาลัยคงจะมีตำนานเรื่องเล่าที่น่ากลัวกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัยของเราก็มีเรื่องเล่าที่น่ากลัวเหมือนกัน เรื่องนั้นเกิดขึ้นกับเราตอนปีหนึ่ง
โอ้ยเบื่องานเยอะ
จริงแล้วงานอาจารย์สั่งโคตรยากเลยก็
โอ้ยอย่าบ่นค่ะรีบทำมันดึกแล้วเนี่ย แล้วมีปากกาให้ยืมไหม
เฮ้ยกูว่ากูเอามา
ไม่เอามาหว่ะมีแต่ไกล
ไม่มีหรอ
งั้นเดี๋ยวกูไปหาเอง
เออมึงลองหาให้กูให้มึงด้วยโย
เออเอาด้วย เฮ้ยมึง เจอกระดานผีถ้วยแก้วด้วยว่ะโคตรเท่เล่นกันปะ
ลองหนีมึงก็มา
นี่จ้า กระดานผีถ้วยแก้วพร้อมเสิร์ฟ ธูปเทียนไฟแช็ก
กูขอ
ครบ มึงแต่มันดึกแล้วนะเว้ยมึงไม่กลัวกันหรอไอ้เนี่ยกูไม่ชอบเรื่องแบบนี้อ่ะอีแม่ มึงป๊อตตลอดกูอยากเล่นกูอยากเจอ
มึงจริงจังแค่ไหน วิธีการเล่นโขก
มึงแต่เขาเขียนว่าอย่าเล่นถ้าไม่อยากเจอดี มึงไม่กลัวกันจริงอ่ะถ้ามึงป๊อตมึงก็กลับบ้านไปอีแม่เดี๋ยวกูเล่นกับอีเดมเอง
ก็ให้มันกลับบ้านไปเราก็เล่นกันอยู่สองคน
มึงกูจะกลับยังไงมันมืดแล้ว
ก็อยู่เล่นกับพวกกูจบ
มึงก็เล่นด้วยกัน อืม
กูว่าไปเล่นตรงนู้นเถอะได้ฟิลกว่า
ไปดีกว่า
หลังจากที่เราเจอกระดาน เราก็ได้เริ่มทำการจุดธูปตามวิธีหลังกระดาน และท่องคาถา และได้พูดอัญเชิญวิญญาณ
เดี๋ยวพวกมึงอะเอานิ้วแตะแก้ว และในใบอะเขาบอกว่าให้คนที่จุดธูปอะเป็นคนพูดก่อนแล้วไล่ไปทางขวา เดี๋ยวพวกมึงพูดตามกู พุทโธทายะ โธทายะ
พุทโธทายะ
ถ้าผีที่นี่มีจริง ขอให้มาอยู่ในแก้วนี้ด้วย อยากเจอจ้า พูดดีๆแหมชอบขัดตลอด
เดี๋ยวมึงได้เจอ ว่าแต่ใครจะถามก่อนมึงเหรอโย
กูถามเอง โอเค ในเนี้ยตอนเนี้ยมีผีมาอยู่ในแก้วยัง มันเริ่มขยับแล้วอ่ะ อีเนมขยับชัวร์
มึงขยับเองกูยังไม่ได้ขยับเลย
มึงขยับค่ะ
มึงเอาดีๆกูไม่ได้ขยับ
อีเนมคืออยากเล่นได้ปะ เฮ้ยมึง บอกว่ามีอ่ะ
มีเหี้ยอะไรวะ
ก็มีผีไงที่โยมันทำตอนแรกอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมึง
ฮัลโหลอะไรนะ
เดี๋ยวมึงได้เจอดีไอ้เหี้ย
อะไรนะ ไม่เห็นจะเจออะไรเลยอ่ะ มึงบ้า แม่ แม่มึงเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นไรวะ
กูไม่เล่นนะเว้ย อีแม่
ไอ้เหี้ย
อีแม่กูไม่เล่น อีแม่
ไอ้เหี้ยไหนบอกมึงมึงบอกมึงกลัวไง
มึงแกล้งกูเหรอ อีแม่
ไอ้เหี้ย
มึงเป็นไรอ่ะ แม่ อีแม่ อีแม่ มึงอยากจับกูมากไม่ใช่เหรอ
กูว่าอย่างนี้ไม่ให้แล้วกูว่ามันโดนผีเข้าไอ้เหี้ยหนี เฮ้ยมึงเร็วเร็วไอ้เหี้ยกดลิฟต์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  ไอ้เหี้ยกดลิฟต์ เฮ้ยมึงมันจะมามัน ไอ้เหี้ยช้าจังล่ะ
ชุยชาย เสร็จจำแรง
และนั่นคือคืนที่เราจะไม่มีวันลืม
มึงจะหนีไปไหน
โดยแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนักศึกษาจากมหาลัยแห่งนั้นเองค่ะ คุณโยจุฑามาศค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณโยนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณโยเล่าได้เลยนะคะ ว่าเรื่องราวในคืนนั้นเนี่ยมันมีที่มายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนั้นเป็นวันที่ต้องเข้าไปทำงานกับเพื่อนค่ะที่ตึกคณะ
ค่ะ
ก็เข้าไปเนี่ยก็คือดึกแล้ว
อืม
ระหว่างที่เริ่มทำงานค่ะ ไม่มีปากกา ก็เลยไปหาในกล่องกล่องหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็ไปเจอกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งคือสะดุดตาเรามาก เราก็เลยหยิบขึ้นมาดู ก็เหมือนจะเป็นกระดานผีถ้วยแก้วค่ะ
อืม
ใช่ประมาณนี้
นี้เลย
อันนี้เลย
เลย ใช่ ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นว่ามันน่าสนใจเนี่ยเราก็ชวนเพื่อนเล่นค่ะ
อืมแสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโยไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องผีมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ไม่เชื่อเลยค่ะ
แล้วทำไมคุณโยถึงหยิบกระดานผีถ้วยแก้ววันนี้มาเล่นกับเพื่อนๆได้คะ
ก็เหตุผลเบสิกเลยค่ะคือเป็นคนไม่กลัวเนาะพอไม่กลัวเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าผีเนี่ยมันมีจริงไหม
อืม อืม
ใช่ก็เลยชวนกันเล่นกับเพื่อนเลย
แล้วคุณโยเนี่ยสงสัยไหมว่ากระดานผีถ้วยแก้วเนี่ยมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงแล้วก็เป็นของใครมาก่อนหน้านี้
ถ้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยอันนี้คือไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ทีเนี้ยที่เราคิดเนี่ยเราคิดแค่ว่าอาจจะเป็นของเอ่อรุ่นพี่ปีก่อนๆหรือเปล่าที่เขาเล่นไว้เพราะว่า
ค่ะ
อืม
จากใบเนี่ยมันก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างแล้วค่ะ
อืมสภาพมันก็เก่า
แบบเก่าแล้ว
ใช่สภาพ
อืมค่ะ
อืม
เก่าแล้วแล้วก็ยังมีแก้วธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยครบเลย
อืม
อืมแล้วเห็นว่าวันนั้นเนี่ยเพื่อนของคุณโยเนี่ยโดนผีเข้าด้วยนี่จริงไหมครับ
เป็นเรื่องจริงค่ะ
แล้วคุณโยกับเพื่อนๆไปทำยังไงมาคะทำไมผีถึงไปเข้าเพื่อนอีกคนหนึ่งได้
ก็ระหว่างที่เราเล่นกันค่ะทีเนี้ย อ่ากระดานผีถ้วยแก้วเนี่ยเขาก็มีกฎหลักของเขาเนาะว่า
อืมค่ะ
ห้ามยกแก้วขึ้นมาระหว่าง
อ๋อ
อืม
เล่นใช่แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนไม่กลัวแล้วก็ท้าทายเนี่ยเราก็หยิบแก้วขึ้นมา
ใช่ๆ อืม
ปึ๊บฮัลโหลไหนอะผีมีจริงไหมอยากเจอ
อืม ก็
อืม
มาก
ท้าทายเลย
ท้าทายเขาเลย
ท้าทายสุดๆใช่แล้วก็ แทนที่ผีจะมาเข้าเราเนี่ยไปเข้าที่เพื่อนเราแทนเพราะว่าเพื่อนเราคนนี้เนี่ยเป็นคนที่กลัว
อืม อืม แสดงว่าเพื่อนก็ต้องเป็นคนที่จิตอ่อนอืม
อืม จิตอ่อนด้วยเนาะอืม
ใช่จิตอ่อนค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนของคุณโยเนี่ยมีอาการเป็นอย่างไรบ้างครับอืม
ก็พอผีเข้าเพื่อนใช่ไหมคะเรากับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็สติหลุดวิ่งหนีกันกระเจิงเลยใช่แล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
พอเราเริ่มได้สติเนี่ยก็วนกลับมาดูเพื่อนอีกรอบหนึ่งก็เห็นเพื่อนสลบอยู่ค่ะก็เลยแบบเข้าไปปลุกอะไรอย่างนี้พอเพื่อนตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือจำอะไรไม่ได้เลยว่าทำอะไรไปบ้างใช่แต่พอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็บ่นว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตาม
อืม อืม
อืมอาจจะด้วยสลบไปนานด้วย
ตัว ใช่สลบไปนานแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบเกร็งด้วยตอนเขารำใช่ค่ะ
อืม เก่งตอนรำอืม อ่าแล้วหลังจากที่คุณโยกับเพื่อนๆได้เจอกับผีนางรำเนี่ยคุณโยกับเพื่อนๆได้ไปขอโทษหรือว่าไปขอขมาอะไรกับเขาไหมคะ
ก็พอเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะก็นัดกันไป
ค่ะ อืม
ก็ดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนอะไรก็เอาไปไหว้เขาค่ะก็
อืม
อืม
ไปขอขมาว่าขอโทษที่ล่วงเกินลบหลู่แล้วก็ไม่ให้เกียรติเขาเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาจะยกโทษให้เราไหมแต่ก็ขอขมาด้วยใจจริงค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้เจออีกไหมเกี่ยวกับผีนางรำ
หลังจากนั้นไม่เจอเลยค่ะคิดว่าเขาน่าจะยกโทษให้เราแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการไปทำบุญให้เขาบ้าง
อืม
อืม
เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้แล้วก็เพื่อความสบายใจด้วยของ
อืม ก็
อืม
ตัวเรา
อืมก็ดีนะคะเพราะว่าเป็นการสร้างความสบายใจให้กับเราแล้วก็เพื่อนเราด้วยอีกทั้งก็ยังเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีตนนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องราวก็ประมาณนี้เลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับคุณโยด้วยนะครับว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะไปลบหลู่เออไม่ว่าสถานที่ไหนก็ตามเนี่ยไม่ควร
อืม
ใช่ค่ะ
ลบหลู่ครับอืม
ใช่ค่ะไม่งั้นนะคะก็อาจจะเจอหนักกว่าที่คุณโยแล้วก็เพื่อนๆเจอก็ได้ค่ะ
สำหรับในค่ำคืนนี้เรื่องเล่าสุดหลอนในรั้วมหาวิทยาลัยของเราก็ได้จบลงไปแล้ว
สามารถติดตามรับชมเรื่องราวสุดหลอนได้อีกในสัปดาห์หน้า เรื่องราวสุดหลอนต่อไปจะเป็นอะไร เชิญติดตามชมได้ในรายการคืนหัวโกนค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ